สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับการเรียนเสริมในครั้งนี้นะคะ เราพบเจอกันเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะลูกนะ และการเรียนคณิตศาสตร์วันนี้ครูออยนะคะจะให้นักเรียนทำการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ ซึ่งการเปรียบเทียบนะคะ จะเริ่มจากระดับที่ง่ายมากนะคะ แล้วก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆจะมีทั้งจำนวนมาสองจำนวนเพื่อให้เปรียบเทียบแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการบวกเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูใบงานของเรากันเลยค่ะ สำหรับใบงานการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ ให้นักเรียนนะลูกเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยการเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนต้องจำให้ดีนะคะว่าเราต้องยึดตัวเลขหรือจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ถ้าการที่จำนวนที่อยู่ข้างหน้ามากกว่าก็คือใส่เครื่องหมายที่อ้าปากหาตัวข้างหน้า แต่ถ้าหากเราเปรียบเทียบแล้วพบว่าจำนวนที่อยู่ข้างหน้าน้อยกว่าก็คือหันตูดแหลมหาตัวข้างหน้านะคะและถ้าหากสองจำนวนนะคะเท่ากันก็คือใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ถ้าอ้าปากหาเลขข้างหน้าเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า ถ้าหันตูดแหลมหาตัวเลขข้างหน้าเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ อย่าสับสนนะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เลขเจ็ดกับเลขสามนะคะ เลขเจ็ดอยู่ข้างหน้า ส่วนเลขสามอยู่ด้านหลัง ทำการเปรียบเทียบกันลูก เจ็ดกับสาม เราจะเห็นว่าเลขอะไรมากกว่ากันคะ ระหว่างเจ็ดกับสาม เลขเจ็ดมากกว่า และเลขเจ็ดอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นยึดเลขเจ็ดเป็นหลัก ข้อนี้ชัดเจนเลยค่ะ ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ถัดมาข้อที่สอง เลขสี่กับเลขสี่ ตัวเลขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือใส่เครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ถัดมาข้อที่สาม เลขเก้ากับเลขแปด ยึดเลขเก้าเป็นหลักนะลูกนะคะ ส่วนเลขแปด เวลาเรานับเราถึงเลขแปดก่อนแล้วค่อยถึงเลขเก้า เพราะฉะนั้น เก้ากับแปด เก้าอยู่ข้างหน้า ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ อ่ะ ออกจากเลขโดดเลขตัวเดียวแล้ว เริ่มเข้าสู่เลขที่มีสองหลักแล้วนะคะ ก็คือหลักหน่วยกับหลักสิบ ข้อสี่ สิบห้า กับ สิบเจ็ด เลขสองหลักนะคะ หลักสิบเหมือนกัน เลขข้างหน้าเหมือนกันคือหนึ่ง เพราะฉะนั้นพิจารณาที่จำนวนในหลักหน่วยนะคะ ตัวเลขข้างหน้าคือเลขห้า ส่วนตัวเลขข้างหลังคือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายอะไรคะ ระหว่างเลขห้ากับเลขเจ็ด เลขห้าน้อยกว่าเลขเจ็ดก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ หันตูดแหลมเลยนะคะ ถัดมาข้อที่ห้า สิบนะคะ มีหนึ่งกับศูนย์ และเลขด้านหลังคือศูนย์กับหนึ่ง เพราะฉะนั้นชัดเจนเลย สิบต้องมากกว่าหนึ่ง ก็คือใส่เครื่องหมายมากกว่า อ้าปากหาตัวข้างหน้านั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่หก สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ ถ้าเลขสองหลักนะคะ แล้วตัวเลขข้างหน้าเนี่ย เลขหลักสิบและเลขข้างหน้าเนี่ย ไม่ใช่เลขตัวเดียวกัน ให้เราพิจารณาทันทีเลย เลขข้างหน้า สิบแปด มีหนึ่งอยู่ข้างหน้า เลขข้างหลัง ยี่สิบสี่ มีสองอยู่ข้างหน้า หนึ่งกับสองอะไรมากกว่ากัน สองมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เพราะเลขที่มากกว่าอยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ด ห้าสิบ กับ สี่สิบ จำนวนเต็มสิบเหมือนกัน ต่างกันที่เลขข้างหน้า เลขห้ากับเลขสี่ เลขอะไรมากกว่ากันคะ เลขห้ามากกว่า เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปข้อแปด สี่สิบสี่ กับ สี่สิบ นะคะ ในส่วนของหลักสิบเลขข้างหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพิจารณาที่หลักหน่วย สี่กับศูนย์อะไรมากกว่ากัน สี่มากกว่า เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อมา แปดสิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด เลขหลักหน่วยเหมือนกัน ลงท้ายด้วยหนึ่งเหมือนกัน เราจึงต้องพิจารณาที่หลักอะไรคะ หลักสิบเนาะ แปดกับหนึ่งใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไปข้อเจ็ด อ่ะ ไม่ใช่ลูก ข้อสิบ เจ็ดสิบเอ็ด กับ ยี่สิบเก้า หลักสิบต่างกันชัดเจนระหว่างเลขเจ็ดกับเลขสอง ใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ง่ายไหม อ่ะ ง่ายมาก ถัดมาข้อสิบเอ็ด สิบสาม กับ เก้าสิบสาม หลักสิบต่างกันชัดเจนค่ะ ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขเก้า หนึ่งต้องน้อยกว่าเก้า เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ถัดมาข้อสิบสอง สิบแปด กับแปดบวกสิบ สิบแปด กับแปดบวกสิบ ซึ่งแปดบวกสิบ หรือสิบบวกแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับสิบแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้างหน้ากับข้างหลังเท่ากันใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะ ถัดมาข้อสิบสาม ยี่สิบห้ากับสามสิบหก จำนวนนี้นะคะเลขข้างหน้ามันต่างกันเพราะฉะนั้นสองกับสามอะไรมากกว่ากันสามมากกว่าเพราะฉะนั้นจึงต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ถัดมาข้อสิบสี่ ยี่สิบบวกสองคือยี่สิบอะไรลูกคือยี่สิบสองกับเลขยี่สิบหกเพราะฉะนั้นสิบสี่ใส่เครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายน้อยกว่านะคะง่ายไหมเหลืออีกสามข้อเดี๋ยวนักเรียนลองไปพิจารณาดูนะคะอย่าลืมทำใบงานให้เรียบร้อยเลยนะเพราะว่าวันนี้การเปรียบเทียบค่อนข้างง่ายนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย